สินค้าอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่าช้อปปิ้งเนี่ยมันมีหลายอย่างนะทั้งช็อปของกิน
อ่า
ทั้งช็อปเสื้อผ้าทั้งช็อปของต่างๆ
อ่า
คือเราเราเวลาเราไปห้างเราไปที่ไหนเนี่ยต้องการศูนย์รวมในหลายๆสิ่งหลายอย่าง
ครับ
ผมว่าแอมพาร์คจุฬาเนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งที่เรามาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้
เนาะ
มานั่งจิบกาแฟมานั่งทานอะไรขบเคี้ยวเล็กก็ได้มาช้อปปิ้งก็ได้มา enjoy กับวันเวลาว่างๆสร้างกิจกรรมให้กับครอบครัวก็ได้
ครับผมนะฮะส่วนมากเราซื้อเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้า
เสื้อผ้าซื้อครับซื้อตลอดครับผมใช่
เออ ดื่มกาแฟไหมดื่มกาแฟ
ดื่มกาแฟที่นี่ครับผม
ดีจังเลยอ่ะมีอะไรอีกที่อยากจะทานมีอะไรอยากจะทานวันนี้บ้าง
ใช่ครับ โอ้วันนี้อยากจะทาน
หลังจากนี้อยากทานอะไร
อยากจะทานกาแฟก่อนเลย
โอเคสั่งมานี่
อ่ะ
ยัง <laughs> ฉันก็โมอ๋ออยากทานกาแฟก่อนเลย
ใช่ผมคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
อยากเห็นพี่น้องมาที่นี่เนี่ยอยากจะเชิญชวนให้เขามาแอมพาร์คกันหน่อยเออ
ก็อยากจะฝากถึงทุกคนที่นี่นะที่มาแอมพาร์คเป็นครั้งแรกก็ตามหรือว่าจะ
ฮะ
รวมถึงพี่สื่อมวลชนด้วยอยากจะช่วยกันกระจายข่าวว่าตอนนี้เนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยมีแอมพาร์คแล้ว
ครับ ใช่
นะครับผมเป็นสถานที่ที่มาพักผ่อนหย่อนใจมาอ่านหนังสือเรียนหนังสือหนักๆเนี่ยมาคลายเครียดที่นี่ก็ได้รับรองว่าสบายใจแล้วก็จะทำให้สมองเนี่ยปลอดโปร่งแน่ๆ
อย่างวันนี้มาแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมฮะใครเล่นอินสตาแกรมก็อย่าลืมแฮชแท็กก็ได้แอมพาร์คภาพก็จะไปขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามันเหมือนกับอะไรรู้ไหมมันเหมือนกับกับ พืชพันธุ์นานาชนิดเหมือนกับอยู่ในป่าในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ คือเขาอนุรักษ์ความเป็นสีเขียวไว้
ใช่ใช่ก็รู้สึกสบายใจ
ไหนๆเราก็ไหนๆแล้วเราก็มาเซลฟี่กันหน่อยบนเวทีสิคะ เฮ้ย
อ่ะแห้ง
สไลด์ไม่ได้ว่ะ
แห้งแล้วครับ
แองว่ะเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้สิลูก
อันนี้ไปก่อนกับใครมาเนี่ยฮะรูปนี้ แซวเล่นครับแซวเล่น
เราต้องใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์นานๆจะเจอกันทีเจอฟิตเนสก็ไม่ได้ถ่ายรูปไม่เอามันไกลเกินไปลูก เอ๊ เดี๋ยวไปติดตามดูในอินสตาแกรมนะวันนี้คุณณเดชน์ครับ
ครับ ครับผม
คุณจะมาเดินพริ้วๆอย่างนี้แล้วก็กลับบ้านไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
คุณจะต้องทำอะไรให้เราชื่นใจบ้าง
วันนี้มีบทเพลงมามอบให้กับแฟนๆครับผม
บทเพลง เนี่ยเดี๋ยวก่อนณเดชน์ใช้คำวัยรุ่นมากวันนี้
พูดเป็นสุนทราภรณ์เลย
วันนี้มีบทเพลง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ครับผม
บอกด้วยบอกด้วยมีคอนเสิร์ต
โอเค ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคอนเสิร์ต Give Me Five นะครับคอนเสิร์ตเรท เอ นะครับผมก็
ครับ
ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานีไงก็ฝากไว้ด้วยกันรีบจองบัตรตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมนะเป็นแฟนท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะไปดูได้นะฮะ
อ๋อต้องรีบนะเออเป็นแบบนั้นด้วยนะไปดูได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าณเดชน์จะมาร้องเพลง
ครับผม
Sing a Song ให้เราฟังพร้อมไหมพวกเราณเดชน์พร้อม
พร้อมครับผม
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยให้กับณเดชน์
มา อ่ะร้องได้ร้องไปด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะอึดอัดเหลือเกิน